Your ได้ยังไง your เป็นเหมือนกับเป็น adjective pronoun ต้องตามด้วยคำนามอ่ะ propel your ต้องมี your อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วค่อย toward อ่ะ อาจจะเป็นถ้าใช้สวยนะ propel your dream ขับดันความฝันของคุณไปสู่อนาคต propel your life toward the future อะไรก็ว่าไปอ่ะ เห็นไหมจะมา your ค้างๆไว้อย่างเงี้ยไม่โอเค ตรงนี้ติดปัญหาที่ตรงนี้ เห็นด้วยนะ มาสวยแล้วนะ ดูข้อ D dog นิดหนึ่ง Competition fuel your growth สวยฮะ fuel เติม s ประธานเป็น singular your growth and ทำไม and propel you toward the future สวย ข้อนี้คือคำตอบเนี่ยนะครับ จากทุกมุมมองแล้วไม่ว่าจะเป็นแง่ไหนก็แล้วทุก aspect แล้วข้อนี้สวยที่สุด ไม่มีจุดผิดเลยนะครับ ดูนิดหนึ่งความหมายได้เนาะการแข่งขันมันขับดันมันจุดพลังฮะไอ้ fuel เนี่ย นอกจากใช้ว่า fuel เราใช้คำนี้ก็ได้นะที่นึกคำนี้ออกนะ ignite อ่ะ
พวกนี้ทำให้เราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple